โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับผม IKEA Fame และวันนี้อยู่ในเกม Counter Strike ในด่าน Deathmatch ก็วันนี้ผมจะมาเล่นโชว์ให้หน่อยก็อยากมายิงไก่ฮะจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
A few moments later.
เฮ้ย Hello กวางตุ้ง
哎，你好你好啊
Hello กวางตุ้ง
Where are you from？
I from Thailand <laughs>
什么？哎。
เย่ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องมันพูดอะไรนะ เจอกวางตุ้งก็ทักทายหน่อย บีเคียแป้นบอมแป้นบอม เน็ตจังปิงแล้วคุณผู้ชม โอ้ตอนนี้ผมจะไปเอลองนะฮะ ดูเหมือนว่าเพื่อนจะพาผมนำไปนะฮะผมต้องมีตัวเปิดอะเปิดเลยลูก สวย แตกเหรอ แตกดิ อุ้ย ไป CT1 CT1 ตอนนี้ผม plant bomb แล้วฮะผมจะไปจุดทำมาหากินของผมแล้วนะฮะ
How old are you?
I'm 18เฮ้ย เพื่อ สวยสวยดีครับสวยดีครับสองตัวครับเนาะเนาะ เนาะเนาะอะครับคว้างแฟดไปแล้ว โดนไหมแจ๋ว นะการเล่นเราต้องใช้จิตวิญญาณนะฮะเราต้องย่องไปนะฮะ อู้แตกดิ แม่นเกิน สวยบูอุ้ยเก็บสองอะครับ อยู่ตรงดอบีตัวนึงนะเยสดอโคลามาสโคตรเก่งอะ เอาใจเราไปเลยแมตช์นี้ผมจะเล่น AK ให้ดูนะฮะผมต้องแบบ one shot รู้จักปะ one shot อะยิงทีละนัดอะอย่ายิงให้ดูอะไม่อยากจะโชว์หรอกครับน้องๆโอ้ย มันจ้าซะเหลือเกิน go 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 ฆ่าวันฆ่าวัน ผมจะ plant bomb นะครับมาสองเลยเหรอ เอื้อแหวแหวแหว I'm go A long เป็นไง
What?
สำเนียงการพูดอังกฤษผม A long A long ต้องเดินนะจังหวะนี้มันต้องเดินแม่งแล้วฮะไปเลยตายมันตายวะ สวย very nice
สวัสดีครับ
ยาสวัสดีครับ อู้ sorry โอ้โห หมูย่านเยอะ <laughs> แย่หมูย่านเยอะ
ชูปาปีมันเนี่ย
จังหวะนี้ ผมจะทำการย่องเข้าไปนะ มันอยู่ที่จิตวิญญาณ What the fuck ควางแฟลชไปทีนึงนะเจ้าวันนี้โอ้โหแฟลชใส่ตัวเอง very good อันนี้เพื่อน plant bomb นะครับผมเรามาดูว่าสีฟ้าเขาจะเล่นไงฮะสีฟ้าไป A long นะดู bomb คนนึงเพื่อนเด้งจะยกมายกทีมแล้วเหรอเพื่อนตอนนี้
在 B。
ฝั่งตำรวจเหลือตัวเดียวนะฮะสวยครับผม
Follow B1。
โอเค
B1 B OK OK B1 B1。
โอเควันนี้เพื่อนบอกให้ไป B นะครับผมดอดอดอโอ้ sorry วันนี้ผมมาส่อง A short นะในวันนี้ สวยเข้าหัวอุ้ย A site A site AWPer ไหน I am the fat ปอมยิงไม่โดนเลยเวนแฟดไปทีนึง smoke ไปด้วย โดนสักนัดแล้ววะ ยิงอะไรของกูเนี่ย
A few moments later.
อุ้ย AWPer ค่ะ AWPer ค่ะผมจะไปวาง bomb แล้ว ผมว่าผมจะไปดู A long นะฮะเฮ้ยเก็บเรมโบ้มาเล่นดีกว่า ยิงอะไรวะน่ะเฮ้ยมันแตกว่ะ จ้าแลมโบ้เว้ยโอเคผมแมตช์นี้ผมจะได้เป็น100 นัดนะฮะจับ100 นัดแล้วเป็นแลมโบ้เข้าล่างจริงเลยจับแล้วมันคึกว่ะเราจะทำการยอง ไอชิบหาย ว่าผมจะไปลองนะฮะ smoke ไปทีแฟดไปทีนึงครับเพื่อความสะใจ แปง อุ้ย number one นะครับน้องๆ number one นะยิงแบบฟุกๆก้างงเฉยโอเคผมแมตช์นี้เราก็ได้ทำการมาเป็นฝั่งตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะไปคุม B ว่ะเฮ้ย B เงียบปะกูทุกคนผมว่ามันต้องดัน A long ด้านนะผมว่าแล้วมีตัวหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้ว bomb น่าจะไป B นะจังหวะนี้ไม่ B ก็ A ว่ะผมว่าแม่งน่าจะอยู่ B เอ้ยน่าจะอยู่ A นะฮะผมจะการไปเช็ค A long กูยิงไม่โดน
Enemy is what? Who know?
พูดอีหยังอ่ะ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง ผมว่า A short ต้องมาไว้จังหวะนี้ short ชัวร์เพื่อนดัน A long แล้ว แตกหนึ่งครับสวยพี่สวย นาย ถ้าไม่ได้ผมนี่เพื่อนแพ้เลยนะถ้าไม่ได้ผมในทีมแพ้เลยผมบอกตรงๆเลยไม่ได้ผมในทีมแพ้เลยผมจะดันไป A long อุ้ย Oh my god ฝัดไปทีนึงผมว่าแม่งต้องมีในสักตัว What the fuck what โอ้ตกมาตายตอนจบ โอ้โห ลืมซื้อปืน อู้แตกเลยกู
A few moments later.
โอเคครับในแมตช์นี้ผมก็จะเล่นเป็น AWPer ให้ดูโชว์ให้หน่อยสักแมตช์หนึ่งแล้วเขาจะได้รู้ว่าฝั่งนู้นผมแบบเดี๋ยวเขาได้หนาวบอกเลยถ้าผมจับ AWPer เลยในแบบแม่งโชว์เอาเฮ้ยขวางอะไรเนี่ยเฮ้ย หัวไปทีนึง อุ้ยเป็นไงอะ อุ้ย
Johnny.
แย่ดอนนี้ดอนนี้ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนูพี่รู้กลยุทธ์เองแล้ว อ้ว อยู่ไหนวะ โอ้ ตายแล้ว นายโอเคครับผมได้จบลงไปแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับ